สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครบเรื่องเครื่องจักร by JSSR รายการนี้จะเป็นการแนะนำสินค้าเครื่องจักรต่างๆ ของบริษัทที่มีมากมายหลากหลายชนิด วันนี้จะเป็นคิวของรถตักยี่ห้อ KOMATSU WA หนึ่งร้อยหนึ่ง รุ่นคลาสสิกพิมพ์นิยมเก่านอกจากญี่ปุ่น สวยๆ คันนี้เลยครับ KOMATSU WA หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นรถตักขนาด หกจุดห้า ตัน จุดเด่นตัวนี้คือเป็นรถตักที่อึดถึกทน ดูแลรักษาค่อนข้างง่าย ขนาดของตัวรถโดยประมาณยาว ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง สองพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ในส่วนของบุ้งกีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า คิว กระบอกซีลไม่เยิ้ม ขนาดยางให้มา สิบหกจุดเก้า ขอบ ยี่สิบสี่ ระบบการเลี้ยวเป็นแบบเอวอ่อน เครื่องยนต์เป็นของ KOMATSU หก ดี เก้าห้า แอล ดีเซล หก สูบ เจ็ดสิบสี่ แรงม้า เป็นระบบเกียร์ torque สาม speed ความเร็วสูงสุดในการเดินหน้า สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดในการถอยหลัง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้มีมาพร้อมหัวเก๋ง ห้องคนขับสูงโปร่ง มีมาพร้อมเบาะหนังนั่งสบาย มีหน้าปัดและระบบการทำงานต่างๆ ชั่วโมงการทำงาน สองพันสามร้อย ชั่วโมง ไฟส่องสว่างให้มา สี่ ดวง ข้างหน้า สอง ดวง ข้างหลัง สอง ดวง พร้อมไฟเลี้ยว มีที่ปัดน้ำฝน หนึ่ง ใบปัดพร้อมกระจกมองหลัง เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถตัก KOMATSU WA หนึ่งร้อยหนึ่ง คันนี้ผมขายในราคาเพียง หนึ่งล้านสองหมื่น บาท ซื้อง่ายได้สินค้าไวใส่ใจเรื่องบริการต้องที่ JSSR Auction ที่นี่เลย สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด หรือ แอดไลน์ แอท ไซน์ เจเอสเอสอาร์ Auction อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอกาสที่ใช่รอคุณอยู่